แกงไก่ใส่เส้นพี่น้อง แซ่บๆนำกันครับผม ว้าว
สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋ามากินข้าวนำกันจ้า
สวัสดีครับพี่น้อง มากินข้าวนำกัน หนาวหนาวได้กางเต็นท์ให้ลูกนอน
มาเด้อมาเด้อ
มาปิกนิกอยู่เขาใหญ่ครับผม แกงเส้นโอ้ชัวแพ้ว่าสิหนึ่งเขา แกงกวน อืดเลย
ว้า
อืม
โอ้ตายสนุก
โอ้ตกตายซะเนาะ โอ้
มากินข้าวค่ะบอกเพื่อนป้าป้าน่ะ
ให้กินอย่างหัน
ที่น่ากินบ่
มันแกงเส้นมามันเขาวะ
นั่งผิดทาง พี่ตอนหน่อยต้องมานั่งทั้งพี่
หอยบ่ถนัดเลยพี่น้อง
มาจ้าพี่น้องจ๋า แซ่บ
เอาละ อืมครับ เออ เรื่องตา
ไปกับเคียง
น้องพี่น้อง หูจะว่าจะน้องจะขวางคัดใต้อยู่กับ
เอา
มะนางหัว
บ่แม่นข้อยก็คิดว่าแต่มันถัด
เยี่ยมตา
นั่งถูกแล้ว
เยี่ยมตา
ข้อยก็บ่ได้ตั้งใจ
เรื่องตา
เยี่ยมตา
พี่น้องมึงก็เคี่ยงตาเด้เนาะพี่น้อง มันขวางนางงางอยู่แหม เออ แกงเสียน น้องเดี๋ยวน้อง เอ้ย
แม่เป็นจะทำอะไร หายยัง หายยัง แม่ไม่ได้ค่ะ
ไก่เครื่องตัวด้วยนะ
เออเออไม่จุบก็ไม่จุบขอโทษแล้ว ขอโทษแล้วไม่ให้ขอโทษก็ไม่จุบแล้ว
เมืองเซียน อืม จับพัก เข้าบ้านไปลูก ทำบ้านให้แล้ว เรื่อง
ช้อน
ไอ้ส่วน
อ่ะ
มันก้อนเจ้าสบ ถูกไหม
ช้อนกลาง
ก้อนกลาง
อืม
ระดับนี้ไม่ซ่อนกลางอีก
เอาย้ำกินเส้นก็ต้องมีกลาง
อี
อันทันที่คุยจังได
เอา
โอ้ย
หรือว่าไม่พักผ่อน
อืม อืมบ่ต้องกลางมันดอกอืม
หรือว่ามาตากอากาศ
ตาย
ชิวๆ ตำแตงก็แซ่บๆ
โอ้ยตาย
อืม
โอ้ยตายแล้ว ไม่ต้องมาหา เลยเป็นที่ดื้อ โอ้ย
เงินนี่เนี่ยเข้าไป หาหมออีก
นอนนอนนอนโอ้ยตกตายอีก
อืม
โอ้ยตกตาย
หมอนัด
แม่ไม่ต้องมาหาเลยที่ดื้อ
เออแม่ขี้ดื้อ
โอ้ยตกตายนัว
ครับ
โอ้ยตกตาย โอ้ยตกตาย โอ้ยตกตาย
อืม
เรียกร้องความสนใจ จากแม่
โอ้ยบ่ตกตายหรอก
ที่หลานนอนอยู่ในนี่เด้อ
แม่ ขี้ดื้อ
พ่อสิไป
แม่ขี้ดื้อไม่ต้องมาหาเลยดีแล้ว
พ่อสิไป
โอ้ย
งาน
โอ้ยไฟไหม้
ขาวดำ
เพิ่นเผามื้อนี้
เขามานี่แล้ว
อย่าเสียงดี เออ
อืม ยำเป็นไง ไปสิ
ห่วยไปไหน
เรามาหาเลยแม่ แม่ขี้ดื้อ แม่ขี้หลาย
บ่ฮักแม่มันบ่ ฮักไผ
รักคุณพ่อคนเดียว
ฮักคุณพ่อคนเดียวบ่ฮักคุณแม่ อย่าแลบลิ้นมันบ่ดี เอาหอมคุณแม่เนี่ย
มาเล่นน้ำแหละ
เอาหอมคุณแม่เนี่ยค่ะเอาคุณคุณแม่ยกโทษให้แล้วหอมคุณแม่เนี่ย
บ่ บ่ คุณพี่เลยจะพ่อ
เออเห็นรถกระพอง
หนาวก็ยาก
พ่อมา
เดี๋ยวพ่อกินข้าวก่อนลูก
ฮ้อนก็ยากเลย
อืม
เขาอยู่
ปากแตก
ดูดูดู
อืม
ปากแตก
พ่อ
พักเจอก่อน
ปากคอยกระแตกด้วยกัน
จะเล่นกับพ่อคนนี้ พ่อจะเล่นกับหนู
มันมนไหมเหรอ
ไม่ต้องแม่ไม่เล่นกับหนูแล้วหนูจะเล่นกับพ่อ
จ้า
ให้แม่เล่นด้วยไหม
ไม่ให้
ให้แม่นอนด้วยไหม
ไม่ให้
ให้ใครนอน
พ่อกับแม่
ฮะ
เดี๋ยว
ให้พ่อกับแม่นอน
เดี๋ยวคุณพ่อขอกินข้าวก่อนนะคะ
โอเค
ให้พ่อกับแม่นอนสองคนเลย
จ้ะ
จ้า
รักใครคะ
แล้วคุณพ่อกับแม่
โอเค หายโกรธคุณแม่หรือยังคะ หายโกรธคุณแม่หรือยังคะ หายยัง หายหรือยังคะ พูดด้วยค่ะ
ค่ะ
หายแล้วเหรอคะ โอเคค่ะ มาหอมคุณแม่หน่อยค่ะ มาหอมคุณแม่หน่อยค่ะ
ตรงกลางเต้นหลายหลายเงี้ยนกันหน่อย
มันเผ็ดค่ะปากคุณแม่เผ็ด
เพื่อให้หน้ากับกลางได้
แต่จะบ่มีน้ำเจ๊
อืม สิจัด
รักคุณพ่อกับแม่สองคนเลย
จัดเฟสติวัลอยู่
รักคุณแม่สองคนเลยเหรอคะ
แล้ว
รักใครมั่งรักใครมั่งบอกป้าป้าน้านาสิรักใครมั่ง
รัก รักคุณพ่อกับแม่
รักป้าป้านานาด้วยไหม รักค่ะทำ love love ให้ป้าป้านานาหน่อย love love เห็นไหมนั่นไหมจัดปีใหม่ให้นะเห็นไหม
อืม เล่นรอบกองไฟแล้ว
พามานอน
สามคนบอก
อืม
พามานอนกันแน่ๆ
โอ้ไปเอิ้นหมามานอนน้ำมึงไหน ดังไฟบ่ได้
ได้ ขุดหลุม
วัด ขาด
เขามีเตาย่างอยู่ นะ
ขุดหลุม
โอ้คือ คือยีหนาวบ่แท้ ปีใหม่นี่หนาวอัศจรรย์
ทั้งหนาวทั้งหมอกอ่ะ
นั่งบ่ได้โดด เออปีนั้นที่จัดอยู่คูสาน่ะเห็นบ่ นอน อากลากเรียกเรียกอยู่ <laughs>
หน้าหนาวมันเป็นเทศกาล แห่งการรื่นรมย์ แห่งการสังสรรค์ เข้าใจปะ
สัมผัสโต้ลมหนาวเจ้
เออกินดื่ม สายบันเทิงสายเมา พบหนาว หน้าหนาว เพราะว่า
คนบ่กินเหล้าคือสิได้บันเทิงเนาะเขา
เมื่อหมอลำยังเลย
โอ้
จะเป็นทรมานจะว่าก็ ไปม่วนไปนั่น
เขาบ่มีเครื่องเสียงเด้อเฮ้ย เขาสิเปิดอิหยัง
เปิดวิทยุเอาก็ได้
ค้นหาสถานีติ สามคนพ่อแม่ลูก เห็นได้ขึ้นม่วนๆก็เต้นดิ พ่อเมาอยู่ผู้เดียวเฮ้ยน่ะ แม่กับลูกกินกับแก้มบ่ <laughs> มีม่วนเนาะ
อืม ม่วนแหละ เออ ถึงเงาครับ เออ จับครับพี่น้อง
จ๋า
กินสปายกันเลยตัวแม่
มัว ย่านเมาเฮ้ยเฮ้ยมันยืนหนาคุบลงใส่อันนั่น
ไอ้ยัง
หนาคุบลงใส่ตับบักแตก
แต่ว่าแพ้ว่ามีลูกเนี่ย แพ้ว่าบ่ดื่มเลย
พ่อ พ่อ พ่อจ๋า
จ๋า แล้วก่อนก็ดื่มอยู่ มันจะไม่ออกลูกมากบ่ดื่มเลย
จะไป ไหนก็ได้ จะไปไหน
ญาติบ่มีคนมึงลูก
ส้มปะ
บ่ค่อยย่านลูกข่อยหาย
มากันนะ
เยอะ ถ้าพ่อแม่เมา ลูกที่ยุ่งเนี่ย เขาเป็นผู้หญิงเขาต้องมีความรับผิดชอบ หน้าที่ดื่มกินเป็นของผู้ชาย เขาดื่มได้ เป็นครั้งเป็นคราวบ่แม่นว่าดื่มจนหัวเมาหัวล้าน้ำ เขาเป็นผู้หญิงเนาะพี่น้อง แต่ถ้า เออพ่อพ่อบ้านบ่ดื่มจั่งซี้ เขาก็สามารถดื่มได้
เดี๋ยว
เออ
ดื่มแล้วไปเต้นอาหารป่ะ
อืมเต้นบ่เป็น
เจ้าเต้นบ่เป็นบ่
บ่ เคยเห็นข่อยเต้นอยู่บ่
เป็น
อยู่ไส
โอ้ย คือตะวันแดง
เดินตะวันแดง
บ่แม่นตะวันแดงเขาเอิ้นอิหยังวะ
ตะวันแดง
บ่แม่น เขาบ่ได้ มองกันนั่นนะ
อืม
ร้อยเอ็ดน่ะแหมเขาบ่ได้เอิ้น
เจ๊
ปลูกพระนคร
ดนตรีสดบ่
อืม โอ้ย
มันอืด
มันอืดพี่น้อง ตอนใหม่ๆตอนตอนไหนเฮ็ดใหม่ๆ
ตัวที่เฮ็ดหยังแล้วเนาะ
เออ แต่ว่าเพิ่น บ่ทันถึงเขา
อืมเป็นไงว่า หนึ่งไม่ไหม้จังแซ่บป่ะวะ
อืมเช้าเขา หนึ่งแล้ว เย็น
อืม
ลูกไปไหนอ่ะ
พับผ้า วันอังคารไปประชุมเด้อ
เจ้าล่ะ
เอ๊ะบ่ได้หาพาก็บ่ได้หาพา
เอา เจ้าเนี่ย
อืมเอ้ย
ประชุมผู้ปกครอง
เพิ่นไปสองคน
นะ
ไปสองคนบ่
ไปผู้เดียว
เอาเจ้าเห็นคือบ่ไป
เจ้าของเฮียนเด้อหั่น
เออเจ้าก็ไปส่งลูกก็ไปประชุมค่าเดียว
ครูว่าครูที่ เอาเด็กน้อยอยู่ข้างนอกผู้ปกครองกับประชุมกับ
พอ
อิหยังเขาเอิ้นอิหยังสทอิหยัง เออบ่รู้จัก
นายกบ่
เออเออเออนั่นแหละ
นายกเพิ่นมาประชุม
เออ
แถลงนโยบาย การ พัฒนา
พี่มาถ่ายรูปน้ำเพิ่นอยู่อั่น
แมวแมวแมว
ต้องเด็กน้อยไปเที่ยวไหม
แมว
โอ้จะไป
ข้อยบ่ได้ไป
แมวแมว
โอ้
แมวแมวนอน แมวนอนแมว
เออ
เพราะว่า เพราะว่า
แม่
อ่าศูนย์เด็กเล็กเนี่ยมันอยู่
แม่จ๋า
นำเมือง
มันอยู่บริหารของเทศบาลนะนะ
เออ
กะ พวกเขาเจ้าก็สิมาประชุมผู้ปกครอง
อืม
แนะแนวทาง
แข่งกีฬาบ่
จักเหรอ
อืม
เขาเจ้าก็สิประชุมเนาะ
หนาวพี่น้องจ๋า
เพิ่นให้ไปประชุมก็สิบ่ไปซะบ่
ไปเองด้วย บ่ไปเองไหนเนาะ
ถ้ารู้เยอะกว่าเขา
ฮะ
เขา
ป้าดปูผางามเถอะวะ
ถ้ามันมีแมวด้วย
น่าสงสาร
นี่
อืม
หนูกระโดดบนคอ
กระโดดเข้าไปเลย
ถ้าหนูอยากกระโดดอีก
กระโดดเข้าไปเลย ว้าว
ถ้าหนูอยากเอาอีก
เอาอีกก็เอา แต่งตัวไหม ใส่เสื้อแขนยาวใส่กางเกงขายาว เดี๋ยวมาใส่ชุดเอ่อเอลซ่าเพิ่นอีก นี่นี่คือแต่งตัว จังสั้น ตำหมักแตงหน่อยแซ่บๆพี่น้อง เออ ที่รถต้มน้ำแม่ปะ
แม่คะ มื้อนี้บ้านไทยเขาแห่กฐินเนี่ย
ฟังคู่มั้ย
หนู
เออ
ว่า
ไปเบิ่งบอลนี่เนี่ย
โอ้ยหนาว
แม่หนูอยากไปบึ้งหนูอยากไป
คอยไปเผาโอ้เฮ้ย
หนูแม่หนูอยากไปเต้นหมอลำ
ว้าวเต้นหมอลำใส
แล้วแม่แม่แม่จ้างมาร่ำเหรอ
แม่ถือเรียกแม่จ้างหมอลำมาไปเบิ่ง
หนูอยากไปบึ้งหมอลำแม่หนูอยากไปเป็นหมอลำ
จ้างเออนุสามาเดาฟ้าปิ้นให้เบิ่ง
แม่หนูหนูหนูอยากเต้นหมอลำ
จ้าจ้า
หนู หนูอยากเต้นหมอลำหนูอยากพูดเนี่ย
ฟ้อนงามๆบ่เอาฟ้อนอ่อนๆน้อยตะเถิงน้อยตองตะ
ว้า พี่หลอก
ง่วย
ไม่พัชรีผลขมวน
จ้างมาสองคนเลย เจ้ามักไม้พัสลีข่อยมักเออนุสาก็เด้าใช้กันเลยทีนี้
พี่หลอก
เคยเห็นผู้ใดขี่รถออกมาจากบ้านยา
พี่หลอกพี่หลอก
ผู้ใดขี่รถออกมาจากบ้านยา อยาอยา
นี่เงียว
ผู้ชายเด้
เฮ้ย รู้ไหน
ไปทาง
พี่รถจากไหน
ขี่รถมาจากหน้ายา คือท้ายแผงลอตเตอรี่นี่คือคนท้ายแผงลอตเตอรี่ แผงบ่แม่นผู้ใดบ่เสียหลาย
ต้องมันหน้าเบอ
อืม ขี่ออกไปเร็วๆ อืมกล้วยดิบ
ไม่ใช่เอกบอก
จอยๆคือพ่อใหญ่เอกอะ
ไป รับป่ะ
เขาต้มตะบุญกระทินหมดเลยเนี่ย เอามาอุ่น
พี่หลอกบ้านนะคะ
โอ้ยดัก
พี่หลอกพี่หลอกพี่หลอก
ผีหลอกอยู่ไหน ให้นำก่อนให้นำเจ้า
พี่หลอก
พี่หลอกคือใครคะ
พี่หลอกอยู่มีบนไปมาน่ะ
พี่หลอกอยู่บนป้าปานั่นน่ะ
พี่หลอก
เป็นมวน ไปก่อนได้จ้ะพี่น้องจ้าสวัสดีจ้า หนาวหนาวหนาวน้ำกัน
แม่หนูเปิดเอง
เดี๋ยวไปปิดไปปิด
โอ้โอ้นั่งแม่เฮีย
ไปปิด
ไปปิดไปปิด สวัสดีค่ะป้าปานานาพูด เจอกันคลิปหน้าค่ะ พูดดัง
พูดดัง
ก็เอา เงินนี่มาจ้ากัน
ๆโอ้ ปิดที่ละบัดนี้